ละว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบัง จงมากังมาเหลี่ยม มาเทียมไว้ สาธุพี่น้องปองปายเอ้ย มื้อนี้ครูยายสมก็ได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ก็นำโดยญาติผู้ใหญ่พู้นละอีกผู้หนึ่งพู้นละพู้นยืนอยู่พู้นน่ะ พ่อตาพันเนาะ พ่อตาพันก็นำทีมลูกทีมหลาน มาเยี่ยมยามถามข่าวอีพ่อสำเร็จอีพ่อเสร็จ เพิ่นเป็นน้องอีแม่คำเนาะ เพิ่นก็เหลืออยู่กันสองคนอีพ่อเสร็จแล้วก็อีพ่อตาพันน้องยายคำนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่สำบายก็เลยได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นก็อบอุ่นค่ะ อบอุ่น ลูกเต้าลูกหลานเอ่อน้องชายเลาก็พ่อใหญ่พัน หลานเลาก็ลูกแม่ใหญ่คำนี่ก็ตาเพียรตาพล ตาจ่อยยายสมยายสวย มาเบิดลูกไผ่ลูกนางมาผูกแขน เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องการให้กำลังใจผู้เฒ่า โอ้ยคันเฮามาเห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นลูกเห็นหลานเพิ่นก็โอ้ยเทิงไห้พู้นตั่วแล้วก็ดีใจสะอุกสะอุย กินข้าวเก่ง ดีใจจำความได้เบิด อายุก็เจ็ดสิบสองปีแล้วเดะนี่ แต่ว่าบ่อยู่บ่เซาเดะนี่ ขยันขันแข็งคักอีหลีเดะอีพ่อตู้นี่ก็ได้เฮ็ดไร่อ้อยพู้นแหล้วเพิ่นว่า อุ้ย ปีนี้ตาเฮ็ดไร่อ้อยได้ตั้งว่าสามแสนพู้นตั่ว ว่าซั้น <laughs> คักเดะเลา อีพ่อตาเสร็จ เพิ่นก็บ่สำบายนิดหน่อยก็ได้กำลังใจจากลูกจากหลานก็โอ้ย ดีใจหลายพู้นน่ะ ผู้นั้นก็มา ผู้นี้ก็มาผูกแขน ผูกแขนให้กำลังใจ สาธุ